สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีวี News ยูรินักร้องที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียลนะคะ ตอนนี้น้องมาถึงที่ค่ายโตเกียวมิวสิคแล้ว แล้วก็เตรียมที่จะซ้อมเพลงเนาะร่วมกับพี่ๆในโตเกียวมิวสิคสำหรับ งานรับเชิญ EP 7 นะคะคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิค EP 7 เนาะ น้องเป็นคนเสียงดีมากนะคะ และน้องก็มีพื้นฐานเสียงที่ดีมากนะในวันที่ 10 เมษายน 2567 น้องเดินทางมาถึงค่ายโตเกียวแล้วนะคะ หลังจากที่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ประกาศตามหาตัวนะคะ เพียงแค่ 1 ชั่วโมงนะคะ เจอตัวเลยเร็วมากนะคะสำหรับ เรื่องของโซเชียลเนาะอย่างว่าแหละโลกโซเชียลมันเร็วมากนะคะ มาถึงเนาะผู้ใหญ่บ้านโตเกียวก็ทักทายนะคะ ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ ถือว่าเป็นวาสนาของน้องยูริมากๆนะคะ น้องยูริกับคุณแม่นะคะ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างผู้ใหญ่บ้านนะคะ บอสใจดีเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ดึงมาร่วมงานหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่าจะเคยดูน้องร้องเพลงในแพลตฟอร์มหนึ่งนั่นก็คือของ TikTok นะคะ ที่แม่ของน้องเอาลงใน TikTok บ่อยๆนะคะสำหรับเสียงที่น้องร้องแบบสดๆนะคะ ก็นี่แหละเกิดจากการดูนี่แหละดู TikTok นะคะ เห็นว่าน้องเสียงดีมีความสามารถนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ประกาศ ตามหาตัวน้องแล้วก็ นะคะ ภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ เจอตัวน้องเลยนะคะ ก็เกิดจาก FC แฟนคลับชี้เป้าให้ด้วยนะคะ สำหรับน้องนะคะ น้องเป็นคน จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นคนอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด และชื่อของน้องเนาะน้องยูริยูริที่ใครๆเรียกนะคะบอสบิ๊กก็ถามประมาณว่าใครตั้งชื่อให้ น้องก็บอกว่าน้อง แม่กับยายครับอะไรประมาณนี้นะคะ น้องยูริเนาะสำหรับบอสบิ๊กก็ ถ้าสมมุติว่าแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นการเป็นแขกรับเชิญใน EP 7 นะคะถ้าสมมติว่าบอสบิ๊กนะคะรับเข้าสังกัดแล้วนะคะก็ขอให้น้องมีความกตัญญูมีความอดทนมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะมีความขยันอดทนเดี๋ยวมีแฟนคลับแม่ๆพี่ๆป้าๆนะคะติดตามเป็นศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะก็ขอให้น้องยูริปังๆนะคะสร้างผลงานสร้างความบันเทิง นะต่อไปนะคะน้องก็มากับคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้น้องมากับคุณแม่2คน และน้องก็ยังบอกผู้ใหญ่บ้านโตเกียวอีกนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกนะคะว่าไม่เคยขึ้นเวทีไหนมาก่อนวันนี้น่าจะเป็นการขึ้นเวทีครั้งแรกสำหรับการซ้อมร้องการฝึกร้องนะคะแต่จะเป็น ถ้าสมมุติว่าในวันที่ 11 เนาะก็ น้องก็จะเป็นแขกรับเชิญพิเศษในคอนเสิร์ตโตเกียว EP 7 นะคะในวันที่ 11 เมษายน 2567 นะคะ จริงๆและน้องยูริกับ คำว่ายูริกับโตเกียวก็ดูเข้ากันนะคะเหมือนกับว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเป็น คล้ายๆกันนะยูริโตเกียวอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการมาครั้งแรกนะคะสำหรับค่ายโตเกียวมิวสิค ของน้องยูรินะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ แสนดีกับน้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะว่าจะอบอุ่นแค่ไหน สำหรับการมาครั้งแรกของน้องยูริกับคุณแม่นะคะที่เดินทางมาจาก อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศพร้อมกันเนาะ
เดินทางมาหอดแล้วครับกับคุณแม่ครับผมวันนี้มากับแม่สองคน
แม่น
ครับมาจากจังหวัดใดครับรายงานตัวจังหน่อยครับผม
มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จากจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอโพนทองครับ
อำเภอโพนทองร้อยเอ็ด
ครับ
โอ้ใกล้ๆกันนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดมากับคุณแม่สองคน ยูรีนี่เคยขึ้นเวทีป่ะครับ
บ่เคยขึ้นเลยครับ
บ่เคยขึ้นเวทีเป็นยังไงครับตื่นเต้นป่ะนี่หันไปเบื้องข้างหลังแล้วนี่รูปผู้ใดนี่ครับ <laughs> คอนเสิร์ต EP 7นี่เป็นแขกรับเชิญพิเศษเลยนะครับของ EP 7นี่น้องยูรินะครับ ตื่นเต้นดีครับ มากับคุณแม่สองคนนะครับบ่เคยขึ้นเวทีอยู่ใส
แม่น
นะครับมีกระแสจาก TikTok แห้งอยู่ด้วยครับเพราะว่าคนติดตามหลายๆครับแล้วก็ยอดวิวนะครับเบิ่งน้องหลายแห้งครับตอนนี้น้อง ถ่ายคลิปลง TikTok นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องไปพักแล้วก็รอซ้อมนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยครับ EP 7นะครับพบกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับน้องยูรินะครับจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณน้องยูริกับคุณแม่ครับ ครับ
พูดสูงตัวนี้ บอก
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวร่างสิก็จะมีสอบแต่เพลงที่ดีมาเนี่ยเพลงแม่ แต่มันมีบางเพลงที่อาจจะต้องเปิด อะไรอยู่เนาะ แต่ว่าดนตรีสดอาจจะมีอยู่ แต่ว่าเพลงที่กลางไปคือเป็นอะไร ปกติถามจะวางเป็นสอง
ชื่อไม่
ตื่นเต้นมาเนี่ย
บ่เคยขึ้นเวทีไหนค่ะบ่เคยขึ้นเวทีไหนน้องบ่ค่อยปากค่อยบอก
ตอนแรกนะ ร่วมแล้ว แต่ว่าคิดว่าอาจจะมีสังสรรค์บอหรืออาจจะมีแบบว่า ถ่ายยังก็อะไรแบบว่า
น้องบ่เคยไปร้องใส่แม่แต่ บ่เคยขึ้นเวที
นี่เธอติดต่อไปหรอ
จิตใจของฉันเต้นรัว ไม่อยากลองเร็วเพลง
ใช่เลย
น้าต่อมมันที่เพิ่นอีหยังน้าต่อมอีหยัง
เอาไม่ได้เต้นผมนะครับได้หน่อย
บ่แม่นเพิ่นนั่นเป็นผู้จัดการ
ครับผม
ได้เบิ้งโพสของใครที่เงินไปดูโพสกัน ดูโปสเตอร์ที่อ่านของเขาอย่างนั้นบ่ได้เบิ้งคอมเมนต์ยังบ่
ทั้งอัน ทั้งหนูอันกับญาติหลงทางมากับเปิดอันนี้มา
มาถึงแล้วนะครับ ผมน้องอะไรงานตัวเนี่ยเร็วได้ยินเสียงแน่เปล่าเนี่ย น้องยัง
น้องยูริครับ
ยูริอุ้ยสื่อเบลแห้ง ยูริแปลว่าอะไรอ่ะ ทำไมได้ชื่อยูริอ่ะ
บ่รู้จักค่ะ
ผู้ใดเป็นคนตั้งชื่อนี่ให้
แม่กับยายครับ
ยายค่ะ
มาหอดแล้วพี่น้องนะครับ ผมหลังจากที่ตามหาตัวผู้ใหญ่ไม่ได้ประกาศตามหาตัวมันประกาศจับ ประกาศหาตัวไปภายใน1 ชั่วโมงเจอเลยเพราะใน TikTok มันมีเสียหากันอย่างไง ก็เลยอันน้องเบนเมืองเสียก็เลยติดต่อน้องฮะคุณแม่ให้น้องเนาะอันนี้คือคุณแม่ของน้องยูรินะครับ น้องบอกว่าไม่เคยขึ้นเวทีที่ไหนมาก่อน นี่ครั้งแรกของน้องเลย การขึ้นเวทีครั้งแรกเลยเพราะว่า ตั้งแต่เราปกติเราเพลงก็คือลองไม่ค่อยพูดมันบ่
ครับ
อันนั้นคือลองอีหลีบอนางลองคือเสียงของอีหลีบ่
อีหลี
อ๋อรอฟัง มานั่งดูนั่ง ถ่ายรูปเนี่ยค่ะเดี๋ยวกับข้าวมาถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย